น้ำมันนะคะ ใส่ก่อนน้ำมันเนี้ยค่ะ เสร็จ แล้วก็ทอดอันนี้ก่อนค่ะเต้าหู้ค่ะ วันนี้ผัด อะไรนะคะถั่วงอกค่ะทำให้ดูนะคะ อันนี้คือ เอาให้ไฟแรงๆก่อนนะคะ จะได้ไม่เละค่ะ โอเคทอดไปแล้วนะคะ มันจะมีฟองค่ะพวกนี้มันเป็นไข่ไงคะเต้าหู้ไข่เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นมา เราอย่าไปทอดเราอย่าไปผัดใส่ในนั่นนะคะถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวมันจะเละโอเคเสร็จละ พักไว้ก่อน ใส่กระเทียมเจียวไปค่ะ กระเทียมเจียวที่เจียวแล้วอะค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ไปใส่ค่ะ ถ้าหอมใหญ่เสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะเนี่ยค่ะใส่ไปเลย ใส่ไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย นี่ค่ะใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะเนี่ยค่ะ แล้วก็ รสดีลงไปค่ะเนี่ย ซีอิ๊วขาวค่ะ เนี่ยเอาไฟแรงได้ค่ะ แล้วเบาอีกทีนึงค่ะ ให้เข้าเนื้อแป๊บนึง ใส่น้ำมันหอยด้วยค่ะ แล้วก็ ไฟแรงนะคะ นี่ค่ะใส่เลย ใส่ถั่วงอกลงไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย น่ากินมาก แล้วใส่น้ำนิดนึงนะคะ เต้าหู้ใส่ที่หลังนะคะเพราะว่ามันจะเละค่ะ จะขึ้นแล้วว่าใส่เลยค่ะเนี่ยค่ะน่ากินมาก ใส่เลย ไฟแรงได้ ผัดถั่วงอกใส่ผักกาดดองค่ะ ลองดูนะคะอร่อยนะคะ แต่เหมือนเจเนี่ยได้ค่ะ อย่าผัดแรงมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็นี่แล้ว เอาจะขึ้นแล้วใช่ไหมคะไข่ รสชาติพอดีเลยค่ะ ใส่ไปเลย ปิดแก๊สแล้วค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยไปก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะใส่ไปเลย แล้วก็ผัดนิดนึงเพราะว่าความร้อนมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใส่ไปผัดแบบนี้นะคะ แต่อร่อยด้วยนะคะ โอเคแค่นี้เลยค่ะน่ากินมากเลยน่า